ลองของจอนนี่ลิ้วล้อผู้มีอำนาจ จากกรณีจอนนี่มือปราบตำรวจชื่อดังออกมาวิพากษ์วิจารณ์กรณีคลิปเสียงของนายกพูดคุยกับฮุนเซนด้วยท่าทีที่ดุเดือดและไม่พอใจอย่างมาก ซึ่งช่วงหนึ่งจอนนี่เผยว่าทหารยืนอยู่เคียงข้างประชาชนและประชาชนทั้งประเทศเราอยู่ฝั่งเดียวกันกับทหาร ในฐานะผมเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ท่านควรลาออกครับไม่เหมาะสมอย่างยิ่งกับการเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นผู้บังคับบัญชาของผม นี่พูดจากใจถึงแม้ว่าลูกน้องของท่านจะไม่มีใครออกมาพูด ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านจะไม่มีคนไหนออกมาพูด ผมไม่สนใจแต่กูจะพูด เพราะกูไม่พอใจที่นายกของกูเป็นแบบนี้ ลาออกครับ คนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำตามนี้ ล่าสุดวันนี้จอนนี่ได้ออกมาเปิดเผยอ้างอิงแหล่งข่าวคนหนึ่งว่าแหล่งข่าวผู้มีอำนาจที่รักผมชื่นชมในผลงานคุณงามความดีของผมที่ผมช่วยเหลือสังคมส่งข่าวมาบอกผมว่ามีข้าราชการที่เป็นลิ้วล้อของผู้มีอำนาจบางคนจะหาทางเล่นผมจากการแสดงออกที่ผมแสดงออกทางความคิดเห็นของผมที่พูดออกไปถึงนายกรัฐมนตรีในวันนั้นตามสิทธิ์ที่ผมแสดงออกทางความคิดได้และก็คนทั้งประเทศแสดงออกทางความคิดเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับผม ผมพร้อมยินดีให้เล่น คุณมาเลยนะ ผมจะรอดูใบหน้าของพวกคุณ ผมจะถ่ายใบหน้าของพวกคุณไว้ ให้ลูกๆหลานๆผมดูว่า หน้าตาแบบนี้เลยลูก ขี้ข้าของนักการเมืองบางคนที่ใช้อำนาจที่ขาดคุณธรรม ผมพร้อมต้อนรับเต็มระบบ ผมคนสาธารณะ ผมรู้กฎหมาย จะทำอะไร ผมรู้หมดแหละ อะไรผิดอะไรถูก ไม่งั้นไม่ยืนอยู่บนโลกโซเชียลมา 12 ปี ให้คนติดตามกว่า 17 ล้านคนหรอก และยอดแชร์รวม 4,700 ล้านวิว ผมไม่โง่เหมือนใครบางคนหรอก คิดจะฆ่ากู ฆ่ากูให้ตายนะ ดูสิ ข้าราชการ ขี้ข้าไอ้ตัวไหน หน้าไหน ที่รับใช้นักการเมืองโง่ๆบางคน ที่จะมาเล่นกู พี่น้อง ผมรอดูหน้าพวกมันกับผมด้วยนะ ผมจะถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ดู ไม่แน่งานนี้อาจมีปืนลั่นจากผมแน่ แล้วประกันตัวสู้คดีต่อไปตามนั้นวิถีคนจริง กระแทกไลฟ์เจ๊เอ๋เงินหมื่นยังได้ไม่ครบ นายกเสนอหน้าถาม uncle อยากได้อะไรบอกหนู กลายเป็นไวรัลขึ้นมาทันที หลังเจ๊เอ๋เจ้ามือเงินกู้โหดคนดัง โพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวกับประโยคสั้นๆที่โดนใจคนเกือบทั้งประเทศว่า เงินหมื่นคนไทยยังได้ไม่ครบ เสือกไปถามคนอื่น อยากได้อะไรบอกหนู จนมีชาวเน็ตเข้ามากดถูกใจกว่า 100,000 ถูกใจ และแชร์ออกไปกว่า 10,000 ครั้ง ซึ่งโพสต์ของเจ๊เอ๋น่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีคลิปเสียงของนายกรัฐมนตรี ที่ถูกฮุนเซนปล่อยออกมาดิสเครดิตทางการเมือง ซึ่งช่วงหนึ่งของคลิป นายกพูดกับฮุนเซนว่า uncle คะ อยากได้อะไรก็บอก เห็นใจหลานหน่อย เห็นใจหลานหน่อย อยากได้อะไรก็บอก เห็นใจหลานหน่อย